สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ก็ผ่านพ้นไปแล้วครับพลอย
ปีใหม่
สำหรับเทศกาลแห่งความสุข
ครับผม
นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงได้พักผ่อนกัน
ได้กลับบ้านได้ไปเที่ยวด้วย
และแน่นอนครับ เมื่อขึ้นปีใหม่
อืม
ก็ต้องกลับมาเจอกับเราสองคนแบบนี้
หน้าเดิมๆอีกแล้ว
หน้าเดิมๆสองคนนี้แน่นอนนะครับ
อืม
และที่สำคัญคือเราก็จะมาพร้อมกับสมาร์ทโฟน
ที่น่าสนใจ
ใช่ แล้วก็เป็น Talk of the Town รวมไปถึงรุ่นที่กำลังเป็นกระแสอยู่ด้วยนะครับและในวันนี้ครับพลอย
อืม อืม
เราก็มาพร้อมกับสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่ง
อืม ครับผม
ที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสเหมือนกัน
โอ้โหร้อนแรงมากนะรุ่นนี้
ถึงแม้เขาเนี่ยจะเปิดตัวไปช่วงปลายปีที่ผ่านมา
อืม
แต่ว่ากระแสเนี่ยดังข้ามมาถึงต้นปีเลย
โอ้หลายคนยังหารุ่นนี้อยู่นะ
ฉะนั้นเราไปเจอกับเขาเลยครับกับสมาร์ทโฟนน้องใหม่นามว่า
Meizu MX5 ครับ
MX5 ครับ ก่อนอื่นครับพลอยต้องเกริ่นก่อน
อืม
ขอเกริ่นก่อนว่าชื่อของแบรนด์นี้ มีเรียกด้วยกันหลายชื่อมาก
โอ้หลายคนนี่อ่านผิดระนาวเลยนะ
เพราะด้วยความที่เขาเป็นภาษาจีนนะครับ
อืม
หลายคนอาจจะเป็นเหมยจู้
อืม
เหมยซู่เหมยซู่
อืม บางคนนี่ไปร้านนี่อ่านไม่ออกเลยนะคุณเฟิร์ส
ใช่ครับ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ MEI อะไรเนาะ
ครับผมไปซื้อไม่ถูกเลย
แต่ว่าในรายการ
อืม
พวกเราขออนุญาตอ่านว่าเหมยซู่แล้วกัน
อ่า
นะครับ เพื่อให้เป็นไปในทางเดียวกันนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศจีนซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่
อืม แต่ดังมากนะในจีนใช่ไหมคุณเฟิร์ส
ใช่ครับดังมากเลย ที่เพิ่งมาบุกตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ
ครับผม อื ม
แล้วเขาก็ขนสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจหลายรุ่นเลย
อืม
มาบุกตลาด
แต่ในตอนนี้รุ่นนี้ดีที่สุดใช่ไหมคุณเฟิร์ส
ต้องบอกว่าดีที่สุดในไทยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าถ้าเทียบไปในจีนเนี่ยเขามีอีกหลายรุ่นเลย
อืม ครับผม โอ้โห
แต่ว่าในไทยตัวนี้เนี่ย ตัวนี้นี่ถือว่าเด็ดจริง
ท็อปจริงๆแล้ว
เพราะว่าเมื่อวางจำหน่ายนี่หลายแบรนด์ตายเกลี้ยงนะครับ
โอ้โห killer เลยคุณเฟิร์ส
ใช่ Triple Q and Rampage เลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โห ต้องบอกว่าเด็ดจริงรุ่นนี้
สุดๆเลย
ฉะนั้นเรามาเริ่มที่การออกแบบก่อนการออกแบบตัวเครื่องนี่เด็ดดวงทีเดียว
อืม สวยงามมากคุณเฟิร์สผมยังชอบเลยนะ
เชิญ คุณพลอยเลยครับ
คือตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่ามีความบางเพียง 7.6 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ การออกแบบทั้งหมดเนี่ยเป็นอลูมิเนียมด้วยแบบ Unibody ถอดฝาหลังไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนขอบตัวเครื่องทั้ง 4 มุมเนี่ยจะมีความโค้งนิดนึง แต่เท่าที่ผมจับแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่ากระชับมือแข็งแรงจริงๆรุ่นนี้
อือฮึแล้วเมื่อกี้ผมแอบเหล่ๆมอง
ครับผม
ตรงปุ่ม home เขารู้สึกจะมีการใส่วงแหวนอลูมิเนียม
อ๋อเหมือนเขามีการขัดอะไรมาให้ด้วยนะคุณเฟิร์สวับเลย
แล้วก็ เลนส์กล้องด้านหลังก็มีการใส่วงแหวนอลูมิเนียมทำให้เวลาโดนแสง
อ๋อ ครับผม
จะค่อนข้างวิ้งวับนะ
พรีเมียมจริงๆนะ
มองโดยรวมแล้วถือว่าเอาแบบมองผ่านๆผมนึกว่า 20,000 กว่าเนี่ยทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันบ้างครับพลอยซึ่งได้ข่าวว่าเขาจัดมาเต็มเลย
โหสูงมากสเปค
อือฮึเป็นยังไงบ้างครับพลอย
มาพร้อมหน้าจอเทคโนโลยี AMOLED คุณเฟิร์สขนาด 5.5 นิ้ว ความละเอียดเนี่ย Full HD ความหนาแน่นพิกเซลเนี่ย 401 ppi ครอบทับด้วยกระจกกันรอย Gorilla Glass 3 ด้วย โอ้ถือว่าให้มาค่อนข้างครบนะ ส่วน CPU เนี่ย รุ่นใหม่ล่าสุดเลยคุณเฟิร์ส คือ MediaTek HelioX10 ความเร็ว 2.2 GHz Octa Core ด้วย
อือฮึ CPU ตัวนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินเพราะเคยอยู่บน HTC One M9 Plus
ตัวนั้นท็อปเลยนะ
อ่าฮะ
ส่วนรุ่นนี้เรียกได้ว่าแรมขยับขึ้นมาแล้ว คือ3 GB ครับ ถือว่าน่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ของปี 2016 แล้ว
อือฮึ
นะครับ ส่วน ROM เนี่ย 32 GB แต่น่าเสียดายคือไม่รองรับ microSD
โอ้โห
นะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มาก็ถือว่าค่อนข้างมาตรฐานนะ คือ 3,150 มิลลิแอมป์ครับ แต่มาพร้อม fast charge ด้วยใช่ไหมคุณเฟิร์ส
เขาใช้เทคโนโลยี M Charging นะครับเร็วมากพอสมควร
และรุ่นนี้ยังรองรับ 4G และ Dual SIM ด้วย
อือฮึและได้ยินมาครับพลอยว่าเขามาบน OS ส่วนตัวด้วยชื่ออะไรครับพลอย
ชื่อเพราะด้วยนะคุณเฟิร์ส Flyme OS เวอร์ชัน 4.5 ครับ
อ๋อแปลว่าฉันจะบินใช่ไหมครับ Fly me
บินไปหาฉันครับ
อ่าฮะแต่ว่าต้องบอกก่อน OS เขาเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมา
ครับผม
based on Android 5.0 Lollipop
หลาย คนงงใช่ไหมคุณเฟิร์ส
ใช่หลายคนงงอ้าวทำส่วนตัวแบบนี้แล้วจะเล่นได้ยังไงเขา based on นะครับก็คือสร้างบนพื้นฐานของ
ครับผม
Android OS
ยังคงเป็น Android อยู่นะครับ
อ่าฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสเปค
โหดเหี้ยมจริง
ซึ่งต้องบอกว่าจัดมาแบบนี้นี่หลายค่ายปวดหัวนะครับ
ครับผม
ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันดีกว่าพลอย
ครับผม
ว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง
ดีไซน์ของกล่องเนี่ยสวยงามมากนะคุณเฟิร์สคืออย่างแรกเลยเปิดขึ้นมาปุ๊บเหมือนจะเจอสมุดโน้ตนะครับคือเขาจะบอกด้วยว่าฟีเจอร์อะไรเด่นๆของเขารุ่นนี้นะครับและอย่างที่2ก็คือสายไมโคร USB และอะแดปเตอร์ชาร์จไฟที่สำคัญนะคุณเฟิร์สชอบมากเลยนี้คือเขามีบอกมาด้วยว่ารุ่นนี้ไม่มีแถมหูฟังมาให้ด้วย
จารึกไว้เลยนะครับ
ครับบอกไว้อย่างชัดเจนเลย
เปิดมา ไม่ต้องค้นนะครับเจอเลยทีเดียว
แล้วก็จะมีคู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิมด้วย
เข็มจิ้มซิมนี่เขาออกแบบเป็นรูปก้อนเมฆนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ
อ๋อ
OS เขานั่นเอง
อืม
สวยงามทีเดียวทีนี้เรามาดูในจุดเด่นหรือไฮไลท์ของ
อืม
MX5 กันบ้าง
นี้มีอะไรบ้างคุณเฟิร์ส
จุดเด่นของ MX5 เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่กล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปเนี่ยเขามาพร้อมความละเอียด 20.7 ล้านพิกเซลครับพลอย
โอ้โหเลขค่อนข้างคุ้นมากเลยผมคุ้นมากเลยคุณเฟิร์ส
อ้าวแน่นอนสิครับมันต้องคุ้นเพราะว่าเขาใช้เซ็นเซอร์ Sony ครับ
อ๋อ
หลายคนที่เคยใช้ตระกูล Z
อ่า
คุ้นอย่างดีครับ
ครับผม
20.7 เนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือกล้องถ่ายรูปหลักเขาเนี่ยนอกจากใช้เซ็นเซอร์
อืม
Sony แล้วยังรองรับการบันทึกภาพวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด
อืม
4K ครับ
โอ้ 4K เลย
แต่ว่าต้องบอกนิดนึงจอเขาเนี่ยเป็น
อืม
Full HD
อืม
แต่ว่าเขารองรับการถ่ายที่ 4K
อ่า
ฉะนั้นหากดูบนจอเนี่ย
ก็เท่าเดิมครับ
<laughs> ถูกต้องครับเท่าเดิมนะครับ
แนะนำว่าซื้อทีวีใหม่ด้วย
ใครอยากดูเป็น 4K ก็ไปหาอุปกรณ์ที่รองรับ 4K มานะครับกล้องหน้า
ครับผม อืม
เขาก็ยังให้มาในขนาดที่ต้องบอกว่าพอใช้ได้
อ่า
นะครับที่ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล
5 ล้านพิกเซล
ใช่ครับพร้อมโหมด Beauty อีกเล็กน้อยนะครับไม่มีให้ปรับแต่งเยอะแยะแต่ก็ถือว่าพอใช้งานได้
อ๋อ อืม ก็ถือว่าถ่ายได้ค่อนข้างฟุ้งฟิ้งแล้ว
ในส่วนต่อมาเรื่องของกล้องผ่านไป
ครับผม
ก็เป็นเรื่องของเสียงกันบ้าง
อืม
ต้องบอกว่าเสียงของ MX5 เนี่ย
อืม
ต้องร้ายแรงทีเดียวนะครับร้ายแรงในที่นี้หมายความว่าเขาใส่อาวุธหมัดหนักมานะครับก็คือว่าในแอป
เสียงดีไหมคุณเฟิร์ส อ๋อ
Music เขาเนี่ย
อืม
นอกจากจะให้ปรับแต่งเรื่องของ Equalizer แล้ว
อ๋อ
เขายังมีอีกหนึ่งคุณสมบัติ
ครับผม
ก็คือ Dirac HD Sound
หลายคนนี้ไม่ค่อยคุ้นชื่อนะ
ก็คือเขาเป็นเทคโนโลยีเสียงไฮไฟนะครับที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการปรับความถี่ของไฟล์เพลง
อืม อื
ให้ยกระดับขึ้นไปในระดับ
ม
HD
คือเสียงดีขึ้นแน่นอน
โหมดนี้จะใช้งานก็ต่อเมื่อใช้กับหูฟังที่รองรับครับ
อืม อ๋อต้องมีหูฟังที่รองรับฟังก์ชันนี้
ใช่ครับซึ่งถามว่าถ้าใครสงสัยหรือว่าหูฟังที่ตัวเองมีใช้ได้ไหมในโหมดนี้เขาบอกไว้ครับสามารถ
อืม ครับผม อืม อ๋อมีระบุรุ่นให้ด้วย
ใช่เข้าไปดูได้เลยเขาจะมีรายชื่อเรียงไว้ให้นะครับว่าหูฟังรุ่นไหนรองรับบ้าง
อ๋อ แล้วราคาแพงไหมคุณเฟิร์ส
หูฟังเหรอครับโอ้โหอย่าพูดเลยครับพลอยซื้อได้อีกเครื่องนะครับ
ครับผม อ๋อ
ในส่วนต่อมาเรื่องของ
ครับผม
กล้องกับเสียงผ่านไปแน่นอนครับอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์
อืม คืออะไรครับ
ก็คือระบบสแกนลายนิ้วมือ
โอ้โหมีสแกนลายนิ้วมือด้วย
ใช่เขามาในชื่อ M-Touch
อ๋อ
นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีสแกนลายนิ้วมือของทางเหมยซูเขา
อืม
ที่สามารถจดจำลายนิ้วมือได้สูงสุด5ลายนิ้วมือ
คือ5นิ้วนี่ใช้ได้แน่นอน
อ่าฮะแล้วแต่เลยครับว่าเราจะเซตอย่างไรแล้วก็ที่ผมถูกใจอย่างหนึ่งก็คือ
ครับผม อืม
ปุ่มสแกนลายนิ้วมือเขาเนี่ย
ครับผม
ใช้งาน 2 in 1 เลยกดเป็นปุ่มแบบ physical ก็ได้
อ่า
หรือจะ touch เบาๆเพื่อให้เป็นปุ่ม home ก็ได้
อ๋อ
เด็ดจริงๆครับอันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือออกแบบปุ่ม
ครับผม
home ได้สวยทีเดียว
แล้วเท่าที่ผมลองกดเนี่ยปุ่มค่อนข้างแน่นมากเลยนะคุณเฟิร์สคือไม่ต้องกังวลเลยว่าปุ่มจะพังง่ายๆแน่นอน
อือฮึ ก็คืองานประกอบแน่นหนา
ครับผม
นะครับโหสเปคจัดเต็มแบบนี้ตัวเครื่องสวยงามแบบนี้
ครับผม
ราคาล่ะครับพลอยผมอยากรู้แล้ว
10,990 บาทครับ
ไอ้ยา ขออีกทีได้ไหมครับพลอย
10,990 บาทครับโอ้โห
ไม่ถึง ยังไม่ถึง 11,000 เลย
ครับผม
โอ้โหแต่ว่าสเปคไปไกลแล้วนะครับ
โหดเหี้ยมจริงๆ
CPU ขนาดนี้
โอ้โหเจ้าตลาดปวดหัวเลยคุณเฟิร์ส
กล้องถ่ายรูป 20 ล้าน
โอ้โห
ผมเชื่อว่าหลายๆแบรนด์นี่โดนคิวเรียบนะครับโอ้โห
ครับผมเกลี้ยงเลยอ่ะ
นี่ถ้าหลายคนไม่ติดว่าเขาเป็นแบรนด์จีนนี่
อืม
แบรนด์นี้นี่น่าจะเป็น
ถือว่าสุดยอดนะ
ที่เด็ดของต้นปีเลยนะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็แน่นอนครับพลอย
อืม
เมื่อรู้ราคาเราก็ต้องมาให้ดาวกันหน่อย
อ่า
ดาวของ MX5 เนี่ยจากผมก่อนเลย
ครับผม
ผมให้ 3 ดาวครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ก่อนอื่นต้องขอชมครับว่าการออกแบบตัวเครื่องทำได้สวยมาก
อืม อืม
แล้วก็แรกสัมผัส
อืม
ต้องถือว่าเป็น premium look เลยนะครับแต่ว่ามีจุดสังเกตจากผมอยู่จุดหนึ่งก็คือเรื่องของตัว ROM หรือตัว
อืม
Android นั่นเอง
อ่า
ยังมีการรองรับภาษาไทยที่ต้องบอกว่ายังไม่เต็มร้อยนะ
อ๋อ
ยังมีการวางตำแหน่งพวกสระอักษรผิดแล้วก็แน่นอนครับยังมีภาษาจีนหลงมาบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตจากผม
อืม อืม ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ
แล้วพอละครับ
ผมให้ 3.5 ครับคุณเฟิร์ส อย่างที่คุณเฟิร์สเรียนไปก็คือวัสดุดีนะครับ
อือฮึ
ส่วนการออกแบบเนี่ยสวย และที่ชอบเลยคือ OS ของเขานะฮะคือใช้งานได้ค่อนข้างลื่นไหล
อือฮึ
แล้วก็ UI สวยงามด้วย
ทั้งสองเป็นความคิดจากเรานะครับสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คุณผู้ชม
อืม ครับ ต้องไปดูเอง
แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีอีกหลายคนครับพลอยเขาสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าในราคาประมาณนี้เขาอยากได้ตัวเลือกอื่น
อืม ครับ อืม
เราก็มีแนะนำกัน
อ่า
ซึ่งต้องบอกว่าจากสเปคที่เรากล่าวไปเนี่ยรุ่นนี้ต้องบอกว่าหาตัวเทียบยากนะ
อืม โอ้โห ยากมากคุณเฟิร์ส
คือพยายามเฟ้นหาเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าเทียบยากจริงนะครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวที่เทียบได้เนี่ยก็ต้องบอกว่า
แพงกว่าด้วย
ยังไม่วางจำหน่าย
อืม
อย่างเป็นทางการด้วยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
OnePlus X
อืม
Xiaomi Note ก็ยังไม่มา
เป็นแบรนด์ของประเทศเขาเองนั่นแหละ
ฉะนั้นเราขอหยิบ
ครับ
รุ่นที่ถือว่าวางจำหน่ายแล้วละกันมาแนะนำกัน
คือไปซื้อเนี่ยหาได้แน่นอนครับ
ฉะนั้นรุ่นแรกที่เราหยิบมาแนะนำครับนั่นคือ
คืออะไรครับ
ASUS Zenfone 2 Deluxe
โอ้โหฝาหลังสวยมากนะคุณเฟิร์สรุ่นนี้
รุ่นนี้นี่ RAM 4 GB
โอ้โหโหดจริง
ROM 128 GB แต่ถึงแม้เขาจะเป็น CPU Intel Atom
อ๋อ
ก็ถือว่าการใช้งานโดยรวมโอเคครับโอเค
ครับ
นะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับรุ่นนี้ก็นะครับตามที่รู้กัน
ครับ
อีกรุ่นหนึ่งที่เราหยิบมาฝากกันไหนๆเขาก็เป็นแบรนด์จากจีนใช่ไหมครับเราก็แนะนำแบรนด์จีนอีกแบรนด์หนึ่งนั่นคือ
คืออะไรครับ
ZTE Blade S7
โอ้รุ่นนั้นก็สวยนะ
ตัวด้านหลังนี่สีเขียวเลยใช่ไหมพลอย
ใช่ครับแล้วขอบตัวเครื่องเขาเนี่ยก็เป็นโลหะด้วยนะครับ
และที่สำคัญคือแรม3 กิกเหมือนกันแล้วก็ROM 32 แต่ตัวนั้นเนี่ยรองรับ
ครับ
micro SD card ได้
แล้วกล้องหน้าเขาเนี่ย13ล้านเลยนะคุณเฟิร์สมีแฟลชด้วย
รุ่นนั้นเซลฟี่ได้ฟุ้งฟิ้งมาก
โอ้โหสุดยอดครับ
ก็อยู่ใน rate ระดับเดียวกันแต่แน่นอนครับว่ารุ่น MX5 ที่เรานำมา preview
ครับ
เขาเด็ดดวงจริงๆนะครับ
สุดยอดจริง
แต่ก็อย่าลืมไปสัมผัสและทดลองใช้จริง
ๆหลายคนอาจจะต้องไปลองเล่นดูก่อนนะครับ
นะครับ เพราะว่าบางที รุ่นนี้แรงแต่ไม่ได้ตอบโจทย์เราก็อาจจะผิดหวังกันไปเมื่อซื้อนะครับยังไงแล้วต้องลองไปเล่นดู
ครับผม ครับ
นะครับแต่ว่าในวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ